เพจ Miss Universe Thailand โพสต์ในนามบริษัท Miss Grand International จำกัดมหาชนนะคะ และณวัฒน์ อิสรไกรศีลประธานการจัดงาน Host Committee 74 Miss Universe นะคะว่าขอประกาศอย่างเป็นทางการ ถึงเหตุการณ์เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน ที่ฟาติมาบอสเดินออกจากห้องแล้วไปให้สัมภาษณ์กับสื่อ ว่าเธอถูกณวัฒน์ต่อว่าว่า dumb head หรือคนไม่ฉลาดซึ่งณวัฒน์ได้ชี้แจงภายหลังแล้วว่าพูดว่า
ค่ะ
damage
ค่ะ
ซึ่งหมายความว่าเสียหายต่างหากนะคะไม่รู้ไปฟังคลาดเคลื่อนกันอย่างไรนะคะแต่ว่าเรื่องราวเกิดขึ้นเป็นแบบนี้แถลงการนี้ค่ะยังบอกอีกว่าเมื่อทราบข้อเท็จจริงอย่างนี้แล้วฟาติมาก็ไม่ได้ขอโทษและยังให้สัมภาษณ์เพื่อหาประโยชน์จากเรื่องนี้ต่อเรื่อยๆแม้กระทั่งเมื่อได้ตำแหน่ง
ความเสียหาย ค่ะ ค่ะ
Miss Universe แล้วค่ะณวัฒน์จึงได้แจ้งความดำเนินคดีกับฟาติมานะคะตั้งแต่เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายนค่ะและหากยังพบการกระทำอีกก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างถึงที่สุดต่อไปนะคะ
ค่ะ ซึ่งการแจ้งความเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายนย้อนดูไทม์ไลน์คือการประกวดยังเกิดขึ้นอยู่เลย
ยังแข่งกันอยู่เลยเนาะค่ะ
ยังไม่จบด้วยซ้ำนะคะแต่ว่าก็มีการฟ้องว่าคุณณวัฒน์ก็มองว่าเป็นการที่สื่อสารเพื่อสร้างความเสียหายทีนี้มาดูทางฝั่งฟาติมาบอสกันบ้างต้องบอกว่าสืบสาวราวเรื่องย้อนไทม์ไลน์กันนิดหนึ่งคุณผู้ชมว่าที่คุณณวัฒน์เนี่ยได้มีการออกมาชี้แจงผ่านเพจ Miss Universe Thailand ว่าต้องมีการแจ้งความเรื่องนี้เพราะว่าย้อนไป1วันก่อนหน้านั้นเองฟาติมาบอชนะคะก็ไปออกรายการโทรทัศน์ให้สัมภาษณ์กับรายการ
ค่ะ
Good Morning America ซึ่งมันก็เป็นธรรมเนียมอยู่แล้วค่ะของคนมง Miss Universe ในหลายๆปีที่ผ่านมาว่าจะต้องมาออกรายการนี้รายการแรกที่นิวยอร์กเพราะว่าเป็นรายการใหญ่แล้วก็เป็นเหมือนภาพจำอะค่ะคุณผู้ชมซึ่งสิ่งที่นักข่าวหลายๆคนแน่นอนว่าจะต้องอยากถามฟาติมาบอชในเรื่องนี้ก็คือเหตุการณ์ชุลมุนที่มันเกิดขึ้นในไทยนี่แหละเพราะว่าเป็นภาพไวรัลที่แน่นอนส่วนหนึ่งมันก็กระทบกับภาพลักษณ์ผู้จัดกองประกวดก็คือคุณณวัฒน์
ค่ะ สื่อมวลชนหลายๆสำนักเองที่เอาจริงๆส่งข่าวมาหลายๆประเทศเอาจริงๆอย่างเราก็ได้รับจากสื่อหลักหลายๆอย่างเหมือนกัน
ใช่ ใช่ ถูกต้อง
มีแต่เรื่องที่ไม่ค่อยดีนักเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้นะคะ
ใช่ค่ะ แน่นอนว่าก็ต้องถามจากเจ้าตัวที่อยู่ในเหตุการณ์เองเพราะว่าแง่หนึ่งเนี่ยฟาติมาบอสก็คือชื่อนางงามประเทศเดียวเท่านั้นจาก 122 ประเทศในห้องประชุมนะตอนนั้นที่ถูกเรียกขึ้นมา
ค่ะ
ในมุมของเธอเธอก็รู้สึกว่าทำแบบนี้มันเป็นการไม่เคารพกันทำไมถึงต้องสร้างความเสียหายอับอายให้กับคนหมู่มากแต่ทั้งนี้เนี่ยในเรื่องของการสื่อสารอะไรต่างๆจะ dumb head ก็ดีหรือว่า damage ก็ดีตัวฟาติมาเขาบอกว่าเธอได้ยินแบบนั้นว่า dumb head ซึ่งเธอมองว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องแต่ขณะเดียวกันคำว่า
ค่ะ
damage ที่คุณณวัฒน์บอกว่า ฉันพูดคำนี้ฉันไม่ใช่พูดจาที่ในลักษณะที่เป็นการกดทับนางงามข้อมูลตรงนี้อาจจะไม่ได้มีการนำเสนอ
ไปยังสื่อ
จากสื่อไทยไปสู่สื่อต่างประเทศเท่าไหร่
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมด้วยส่วนหนึ่งหรือว่าเป็นข้อมูลที่เราก็ต้องฟังจากทั้งสองฝ่ายด้วย แต่แน่นอนเมื่อเป็นสื่อต่างประเทศ เพราะว่าอย่าง CNN
สื่อใหญ่ทั้งนั้นเลย
BBC สื่อใหญ่ทั้งนั้นเนี่ยตีข่าวในเหตุการณ์ชุลมุนในห้องนั้นตลอด
ค่ะ
แน่นอนมันก็เป็นสิ่งที่สื่อหลาย ๆ เจ้าเขาให้ความสนใจแล้วก็พร้อมที่จะไปตีแผ่ข่าวอยู่แล้ว ซึ่งฟาติมาเองก็พูดคล้าย ๆ กันกับตอนที่เธอ walk out เดินออกจากห้องประชุมในตอนนั้นว่ามันเป็นสิ่งที่เธอยอมรับไม่ได้นะ
ค่ะ
แล้วก็มีการไปพูดถึงหนึ่งในคณะกรรมการที่วันนั้นก็ถอนตัวกระทันหันด้วย ว่าตั้งใจที่จะมาหาแสงจากมงกุฎของเธอหรือเปล่า แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่หลายๆคนสนใจกันมากว่า
ค่ะ
ฟาติมาบอสจะสละมงกุฎไหม
อืม
เพราะหลายๆ คนก็รู้สึกว่าเวทีประกวดปีนี้มันมีข้อกังขาเยอะจังเลย มีการล็อกตำแหน่งไว้ให้ใครบางคนหรือเปล่า
ค่ะ
ไหนจะเรื่องเกี่ยวกับเบื้องหลังของคุณราอูโรชา ซึ่งตอนนี้ ทางเม็กซิโกก็ออกหมายจับอะไรกันเต็มที่เหมือนกัน
โอ้ย
คือมันมีหลายดราม่าเยอะมากนะคุณผู้ชมอ่ะมากันที่สิ่งที่ฟาติมาเขาบอกกันว่าจะสละหรือไม่สละ เธอบอกว่าจะสละทำไมล่ะ
ค่ะ ทำอ๋อพูดอย่างนั้นเหรอ
ใช่จะสละทำไม เพราะว่าเธอรู้สึกว่ามงกุฎเนี้ยเธอก็พยายามไม่ต่างจากเพื่อนนางงามคนอื่น ๆ
ค่ะ
ที่จะได้มันมาด้วยเหมือนกันดังนั้น ไม่สละมงกุฎแน่นอน แล้วก็จะทำหน้าที่ปฏิบัติภารกิจในฐานะ Miss Universe คนที่ 74 ต่อไป
แต่ว่าเหมือนก่อนหน้านี้มีบางคนที่สละตำแหน่งไปแล้วเนาะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ก็คือทั้ง Miss Universe โกดิวัว
อืม
ที่ได้รองอันดับ 4 ก็ประกาศขอไม่รับตำแหน่งทั้งตำแหน่งรอง แล้วก็ประกาศไม่รับตำแหน่งควีนทวีปแอฟริกาด้วยนะคะ
ค่ะ
อีกคนหนึ่งที่ ขอสละตำแหน่ง มิส ขอสละตำแหน่งรองก็คือ Miss Universe จากฟิลิปปินส์ด้วยเหมือนกัน
รองเหรอ อา
เมื่อวานนี้ Miss ฟิลิปปินส์ก็ไปออกรายการสัมภาษณ์สดของประเทศตัวเองด้วยเหมือนกัน
ค่ะ เออ
ก็ถูกถามเรื่องนี้อีก เหตุการณ์ชุลมุนต่างๆ ว่าที่มาที่ไปมันคือยังไงเธอรู้สึกยังไงบ้าง เธอเองก็รู้สึกว่าไม่เห็นด้วยเหมือนกันกับการที่จะขานชื่อนางงามอย่างเจาะจงคนใดคนหนึ่งต่อหน้าคนในที่สาธารณะแบบนั้นก็มองว่าเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้อง
ค่ะ อืม
แต่ว่าสำหรับเธอแล้วเนี่ยก็ภูมิใจในตำแหน่งที่ได้รับมาว่าเวที
ค่ะ
Miss Universe สำหรับเธอเนี่ยมันคือที่สุดแล้ว แล้วก็ผลงานของเธอที่ทำเอาไว้ก็
อืม
ประจักษ์ต่อสายตาคนดูทั่วโลกที่ชมการถ่ายทอดสดณตอนนั้นอยู่แล้วด้วย
ค่ะเห็นว่าอัปเดตจากเพจ Miss Universe ก็จริงๆไม่มีอะไรมากโพสต์ภาพกิจกรรมของฟาติมาที่ตอนนี้นิวยอร์กสหรัฐอเมริกานะคะก็ทำงานอยู่
ค่ะ ค่ะ อยู่ที่นิวยอร์กใช่ค่ะ ก็จะเป็นธรรมเนียมเหมือนกันว่านอกจากจะเป็นการไปออกรายการสดแล้วในการให้สัมภาษณ์กับ
ค่ะ
Good Morning America สาวงามจะต้องมีภาพไปอยู่บนตึก Empire State ซึ่งมันเป็นแลนด์มาร์คหนึ่งของนิวยอร์กด้วยไปส่องดูวิวทิวทัศน์จากมุมสูงเพื่อที่จะเป็นภาพจำไป
อืม ค่ะ นะคะคดีต่างๆเราติดตามกันเยอะแยะมากมายนะคะ
ค่ะ ร้อนมากวงการบันเทิงในช่วงปลายปีปวดหัวมากทีเดียวนะคะสำหรับสายนางงาม
ของวงการบันเทิง